สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนอปสรนะคะ บ้านสวนพอเพียงค่ะ อยู่แล้วสบายใจค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาพักผ่อนกันอยู่ที่บ้านสวนของคุณหมอนะคะ นี่บรรยากาศก็จะสบายๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะ วันนี้เรามากันหลายคนค่ะ ก็จะมีครูหนึ่ง มีพี่แรม แล้วก็มีพี่วัด แล้วก็จะมีน้องเบียร์นะคะ ซึ่งวันนี้ครูหนึ่งนะคะก็ได้ประดิษฐ์ นะคะ ประดิษฐ์สิ่งของนะคะที่จะมาประดับสวนนะคะ เป็นอะไรเราไปติดตามรับชมกันต่อค่ะ วันนี้บรรยากาศสบายๆค่ะที่บ้านสวนนะคะ บรรยากาศถึงแม้ว่าตอนเที่ยงแดดจะแรงนะคะ แต่ว่าร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ เช้านี้ เรายังไม่ได้กวาดพื้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเศษใบไม้ของต้นยางนะคะ หล่นลงมาก็จะเป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ นี่เราไปดูกันค่ะว่าคุณหนึ่งทำอะไรนะคะ เมื่อกี้เห็นแบบมีอุปกรณ์นะคะ เห็นมีอุปกรณ์นะคะว่า น่าจะทำอะไรสักอย่างนี่นะคะ โอ้โห อุปกรณ์เยอะแยะมากเลยค่ะ คุณหนึ่งทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้ทำบ้านนกน่ารักน่ารักครับ
โอ
เล็กๆไว้แขวนโชว์นะครับ
้ <laughs> โอ้อันนี้ทำเองเหรอคะ
ทำเองครับทำเอง
โอ้ใช้ไม้ ที่เหลือใช่ไหมคะ
ไม้ที่เหลือเศษๆที่เราเหลือใช้ก็เอามาประดิษฐ์ประดอยครับเป็นบ้านนกน่ารักน่ารักนะครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้เสร็จหรือยังคะนี่
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ ที่แขวนนิดนึงครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเจาะที่แขวนนะคะ
ที่แขวน
อันนี้คุณหนึ่งจะเอาไปไว้ตรงไหนคะ
โซนมุมแถวๆนี้ครับเพราะว่ายังหาที่ลงยังไม่ได้อยู่แต่ว่าก็คง ประมาณนี้ครับให้มันน่ารักดูดีดูดีหน่อยฮะ
ค่ะ อันนี้คาดว่าจะเป็นบ้านของ นกน้อยเหรอคะ ของน้องนกเหรอคะ
น้องนกครับน้องนก
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เหลือใช้นะคะ ก็จะ ตัดแล้วก็ตกแต่งแล้วก็ใช้ อุปกรณ์นะคะในการทำ เมื่อกี้เห็นคุณหนึ่งทำไม่นานนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับประมาณ
โอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะ ครูหนึ่งนี่นอกจากจะเป็นเทรนเนอร์แล้วนะคะ ก็ยัง ทำประดิษฐ์สิ่งของได้หลายอย่างนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็น มานั่งนะคะ เป็นเปลนอนแล้วก็เป็นมุมสวยๆที่เราถ่ายให้เห็นตอนช่วงต้นๆคลิปนะคะ อันนั้นก็จะเป็นฝีมือของคุณหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆค่ะ
อันนี้ก็จะทำที่แขวนมันนะครับ
ค่ะ อ๋อใช้ตะปูแล้วก็ใช้ครีมในการดัดนะคะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
ใส่โซ่ น่ารัก
ใส่โซ่เลยใช่ไหมคะนี่อ๋อ
โซ่ครับ
นี่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ โอ้สวยน่ารักมากเลย เหมือนสโนน้อยรันงามเลยค่ะ
ได้แล้วก็เอานกตัวเล็กๆมาวางตรงนี้นะครับ ให้มันน่ารักหน่อยนะครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะตามครูหนึ่งไป โอ้สวยมากเลยค่ะ
นี่
หลังจากที่ทำบ้านน้องนกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนนะคะ ที่แขวนบ้านน้องนกนะคะ ก็จะทำจากไม้ที่เหลือนะคะ นี่เอามาต่อกันค่ะ นี่ท่าทางน่าจะสวยอยู่นะนี่
เอาตรงไหนดี FC ดูหน่อยสิ
<laughs> เอาตรงไหนดีคะ พี่ๆว่าเอาตรงไหนดีคะ
ไหนดี
นี่ตรงนี้เหมาะไหม สวยไหมคะ
เราจะเอาจุดไหนดี
นี่
เอาจุดนี้แหละเนาะ แรมเห็นว่ายังไง
เอาที่มันเห็นชัดๆไหมคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาตรงนี้
ใช่ไหมอันนี้น่าจะสวยอยู่นะคะ
ใช่ไหม
นี่
ตรงนี้เนาะ
สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ ก็พอดีเวลาที่เราถ่ายรูปไปมันก็จะเห็นแบบทุ่งนาพอดีค่ะ
ดูนะ อ๋อยังไม่ได้
นี่สวยมากๆเลย
นี่
สวยอยู่ค่ะ ถ้า พี่ๆดูแล้วนะคะ เห็นว่ามุมไหนเหมาะก็บอกด้วยนะคะ อันนี้เราจะปักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะคุณหนึ่งเนาะ
ปักไว้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ ปักไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เพื่อนๆว่าคุณหนึ่งทำสวยไหมคะ นี่สวยมากเลย แล้วเราก็จะปักเสากันเลยนะคะ
เตี้ยแต่ว่า เฮ้
แล้วเราก็จะเอาไปแขวนเลยค่ะ นี่ สวยงามค่ะ แล้วก็น้องนกก็จะมาอยู่ ในนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลย เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ นี่ อย่าฝากชีวิตไว้กับความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งพักผ่อนพอดีเลยนะคะ นี่ก็จะมีม้านั่งนะคะ แล้วก็จะมี กระถางดอกไม้2กระถางนะคะ เพิ่มความสดใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพิ่มความน่ารักให้กับ บ้านสวนนะคะ นี่มีบ้านของน้องนกสวยๆนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ พอดีเราฝังแล้วนะคะ รู้สึกว่า ไม้จะเตี้ยนิดนึงนะคะ แบบความสูงไม่ได้ระดับนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายรูปนะคะ ก็จะออกมาไม่สวยทีนี้คุณหนึ่งก็เลยจะย้ายนะคะ ย้ายที่สำหรับการฝังไม้นะคะ ก็น่าจะเป็น หลังตรงนี้นะคะ ก็ ขุดแล้วนะคะ แล้วคุณหนึ่งก็จะฝังไม้ลงไปนะคะ แล้วเพื่อทำการติดตั้งบ้านให้กับน้องนกนะคะ หลังจากที่คุณหนึ่งขุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตั้งเสานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าสูงไปไหมนะคะ โอเคไหม นี่ข้างหลังนี่ น้ำแบบ เยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะ ฝังลงไปนะคะ ใช้เสียมนะคะ ทุบๆๆข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะให้ ดินเกิดความแน่นนะคะ แล้วก็ไม้ก็จะได้อยู่ทนนะคะ เสร็จแล้วก็จะ ยก บ้านหลังเล็กๆนะคะ ของน้องนกขึ้นไปไว้ด้านบนค่ะ นี่สวยงามค่ะ สวยมากๆเลย นี่ บ้านน้องนกสไตล์นอร์ดิกเสร็จแล้วค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ LadyBanna ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ